เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ไงสมาชิกใหม่
ชื่ออะไรคะ
ชื่อพี่คราวครับ
ไม่ใช่พี่อะชื่ออะไรคะ
ชื่อโอ๊ตครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะกี่ขวบแล้วคะน้องโอ๊ต
ปีนี้สี่สิบขวบบริบูรณ์ครับ
เราไปรับมาจากไหนคะเนี่ย
ไปรับมาอยู่บ้านเมตตาอุเบกขามุทิตาครับชาวเน็ตโคตรคูลครับผมอยากจะรีวิวชีวิตผมช่วงนี้อยากให้ทุกคนได้ฟังชีวิตผมเนี่ยเหมือนกับคนที่อยู่กลางทะเลทรายที่แห้งแล้งไปด้วยน้ำจิตน้ำใจของพนักงานที่เมื่อวานเนี่ยเอาเรี่ยวแรงของผมไปหมดนะครับในห้องประชุมเมื่อวานผมอยู่ในห้องประเมินนะครับ หยงเล่นตามกับหมาไม่เล่นกับพี่ไม่คุยกับพี่เลยหยงในระหว่างที่พี่กำลังเศร้าอยู่อ่ะขณะพี่บอกว่าหยงไม่มีน้ำใจอ่ะหยงยังมือปัดหมาอยู่เงี้ย
มันน่ารักอะ
หยงพี่พี่ไม่มีความหมายเลยเหรอ
ใครทำพี่
ทุกคน เมื่อวานครับประเมินกลางปีโคตรคูลครับ สิบเอ็ดโมงครึ่งครับ
ถึง
ตีสองตีสอง มันมีช่วงเบรกตอนประมาณหกโมงแค่กูเดินลงมามึงเชื่อกูไม่อยากคุยกับคนแล้วกูต้องบอกพนักงานว่าขอร้องนะอย่าเพิ่งคุยกับพี่วันนี้พี่คุยกับคนมาทั้งวันแล้วปัญหามันช่างมากมายเหลือเกินหัวจิตหัวใจกูอ่ะมันแล้งเหมือนทะเลทรายที่มันไม่มีน้ำสักหยดเดียวเลยจริง
แล้วพี่ยังมีความสุขอยู่ไหม
กูมีความสุขเพราะว่ากูกลับมาแล้วกูได้ดูการ์ตูน
เอ้ย
เล่นเกมดูการ์ตูนขับรถกินของอร่อย
นี่
นี่นี่คือชีวิตกูช่วงนี้แล้วเมื่อวานกูกลับมาฮะกูก็คือเวลากูกลับมากูชอบเปิด เพย์ ห้ามึงเชื่อไหมสิบครั้งที่ผ่านมากูเปิด เพย์ ห้านะกูได้เล่นหนึ่งครั้งเมื่อวานเป็นหนึ่งในเก้าครั้งที่กูไม่เล่น
อุ้ย
กูเปิดแล้วกูก็โหลดเกมขอให้รู้สึกว่าเราสนับสนุนวงการเกมแล้วมึงเชื่อปะมีหลายเกมมากที่กูโหลดมาแล้วไม่เล่นแต่เมื่อวานกูลองเล่นไปเกมนึงไอ้สัตว์กลับมาตีสองครึ่งตีสามหยงกูไปเสือกไปเจอแซนแลนด์รู้จักปะไม่รู้จักงั้นหามึงลองหาไปดูกันมึงว่าลายเส้นคุณปะวัดความเป็นครีเอทีฟเป็นตัวคุณเลย
อืม คืออะไร
การ์ตูนเรื่องนี้ใครวาดครับ
โนบิตะค่ะ
ไอ้ฟี่ฟี่มึงดูใครวาดไอ้ฟี่ไม่รู้มึงกูตัดเงินเดือนแน่
ดราก้อนบอลครับ
เก่ง
มึงเป็นโดเรมอนโนบิตะที่อะไรอ่ะ
โนบิตะค่ะเอาก็ดูแต่โดเรมี
กูดูโดเรมีแม่มดน้อยโดเรมีด้วยเหรอ
เร ใช่ตื่นมาต้องดู
โห ยี่หนักกว่าโดเรมอนเยอะและกูอ่ะเห็นลายเส้นอ่ะกูก็รู้เลยก็คืออาจารย์อากิระโทริยาม่าสิ่งหนึ่งที่มันลายเส้นมันชัดคืออะไรมันนอกจากตัวละครอ่ะอาจารย์แม่งวาดรถอ่ะสวยมากถ้าคนตามดราก้อนบอลอาจจะรู้มึงสังเกตปะมันจะชอบมีปกดราก้อนบอลบางปกที่โงกุลขี่มอเตอร์ไซค์แต่มอเตอร์ไซค์นั้นอ่ะไม่ได้อยู่ในเรื่องนะเว้ยแต่อาจารย์แม่งเป็นคนชอบวาดรูปพวก มึงเคยมึงเคยมึงรู้จักบูมาฮะ
อืม
ดราก้อนบอลรู้จักฮะมึงรู้จักบูมาว่าเวลาบูมาไปผจญภัยอ่ะมึงจะได้มีเสียงหมาเล่นไก่โอบด้วย
ไม่ใช่
ไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว
แต่สิ่งหนึ่งเลยนะ
ไอ้เชี่ยพวกรถถังพวกอะไรในเกมทั้งหมดอะแม่งคือดราก้อนบอลเลยไอ้เชี่ยแล้วกูชอบมากกูเลยโหลดพอโหลดไปโหลดมากูเลยเสือกแวะไปดูการ์ตูนเรียบร้อยเลยครับ
งอมแงม
ตัว เหลืออะไรอ่ะมันถึงเวลาแล้วที่หลายคนมาคอมเมนต์ว่าผมอยากเห็นรถใหม่พี่โอ๊ตครับ
นี่เดี๋ยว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 หลายคนคอมเมนต์หรือพี่คอมเมนต์เอง หาเหตุผลจะไปซื้อใหม่หรือเปล่า
ตอนที่ไปทัวร์ใต้ไงไปกดดูคอมเมนต์ดิโหจานอย่างสุดเลยจาน
อ๋อ คนคอมเมนต์ชื่ออะไร
โอตี้
นั่น
โอตี้ฮ่องกง
อีกคอมเมนต์คอมเมนต์ว่าอะไร
ข่าวล้อแดก
เอ้ยคนคอมเมนต์ชื่อว่าอะไร
หรือเปล่า โอตี้โอตี้
ก็เลย
ขออย่างเดียวนะชาวเน็ตสัญญาร่วมกันก่อนอย่าฟ้องแม่ จะว่าไปนะแม่กูดังนะ
ทำไม
ล่าสุดแม่กูเดินปากคลองตลาดคนลุมถ่ายรูปแม่กู
อ๋อรู้จักอะคะ
ขโมยดอกไม้ขโมยดอกไม้ไม่เฮีย รู้จักสิยงเฮียกูจะเคซี่ไอ้สัตว์เอ้ยรู้จัก
เออ
แล้วเขารู้จักจากคลิปไหนรู้ไหมคลิปที่มึงไปฟ้องแม่กูไงว่ากูซื้อรถอะไอ้สัตว์ รถรถรถครับแม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ครับแม่
แล้วคันนั้นไปไหนอ่ะ
เอาไปแลกคดีมาครับ
กูมีตังค์แยะใช้เงินไม่ได้ดูเลย
แม่กูเป็นดาว TikTok เพราะมึงนี่แหละ อย่าไปหาพูดอีกนะ
หรือว่า
วันนี้เพิ่มคอนเทนต์แม่กูมาเซอร์ไพรส์
จะเจอ คุณย่า มอบดอกไม้
ถ้าสมมติกูไปที่ศูนย์ เอ เอส จริงๆนะแล้วแม่กูมาเซอร์ไพรส์นะมึงเห็นกูแก้ผ้าแก้ผ้าวิ่งข้ามฝั่งแน่ไอ้สัตว์
เอางี้ถ้าเจอจริงๆบังเอิญเจอ
กูแกล้งบ้าเลย
บอกราคาแบบหลอกๆหลักหลักอะหลักหลัก
กูไม่พูด ไม่กูจะบ้าแกล้งบ้ากูจะตาย
โอ้วันนี้มาทำอะไรลูก
มาดูแซนแลนด์ครับ
นอนเยอะเนี่ย
ไม่ได้นอนเยอะไม่ได้นอน วันหลังอย่าเอาคนมาคุยกับกูห้าสิบคนในวันเดียวกันกูขอร้องกูจะบ้า
ตอนนี้ไปได้ยัง
ต้องรีบไปแล้วสิบเอ็ดโมงนะสิบเอ็ดโมง
อันนี้พี่จะไปรับรถที่ไหนคะ
ไปล็อบรถเหรอไอ้หนุ่มเราได้เป็นคนที่ไหนเนี่ยฮะ
พี่จะไปรับรถที่ไหน
พี่จะไปล็อบรถที่ไหนฮะไอ้เรื่อง
ยังไม่ชัวร์
เดี๋ยวไม่ชอ
ยังไม่ชัวร์
เดี๋ยวไม่ชอ
ไปรับรถที่ไหนคะ
นี่ไงหน้าบ้านเลย
เอาเหรอเดินไปได้ดิ
มึงเดินคนเดียวนะ
เอ้าไปด้วยกันดิ
เอ เอสพัฒนาการ
อ่าโอเคโอเค
ไปดิไปเถอะนัดเพื่อนไว้ไป
ไปครับ
ไปฮอป
อ๋อเฮ้ยทำอะไรอ่ะ อ๋อ
ไอ้มึงถามเอาแล้วมึงทำได้ไง กูทำงานไง
กูทักกูทักเฉย
ทำที่อะไรอ่ะ
มาครับพี่
อุ้ยพี่สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ
พี่พลอยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านครับเชิญครับ
เฮ้ยครับ
สวัสดีครับท่านเชิญเลยครับ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมาคนแรกเลย
เชิญครับตามสบายเลยครับท่าน
โอ้โห
เชิญเลยครับ พื้นมันเลอะเปล่า
สัตว์ไอ้สัตว์
เชิญเลยครับ
ไอ้เหี้ย
ตามสบายครับท่าน
พี่แนะนำตรงนี้ให้หน่อยได้ไหมเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ได้ครับ
เฮ้ยนี่อะไรพนักงานพนักงานน้องแนะนำหน่อยว่าอาหารอะไรก็ยังไง
อันนี้ก็มีอาหารที่เตรียมไว้ให้กับทุกๆคนนะครับเผื่อมา
โอ้ยยังไงฮะยังไง
อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ
โอ้เดี๋ยวต้องมีอะไรตลกตลกแน่เลยเนี่ย เนี่ยรออยู่เลยรออยู่
กดดันสิแล้วกดดันสิ
เออต้องมีอะไรตลกตลกแน่เลยเหี้ยตลกดาวรุ่ง
อันนี้เป็นแครกแครกเกอร์ครับแครกเกอร์
เออยังไง
จริงๆจริงๆอ่ะมันจะเป็นแครกตั้งแต่เมื่อวาน
เออยังไง มึงดูดูแววตาน้องเขามองมึงนะมึงดูแววตาน้องเขามองมึงนะน้องเขามองด้วยความหวังนะน้องเขายืนแบบชูมือแล้วมองด้วยความหวังว่า
ยังไงยังยังไง
เอาหาสักทีเถอะค่ะ
ขอโทษล่วงหน้าไว้ก่อนแล้วกัน
หนูรอดูเดี๋ยวผมขออนุญาต เฮ้ยได้เลยครับพี่
ข้ามมาแล้วข้ามมาแล้ว
ได้
ข้าม
ไม่มีอะไรตลกเลยเหรอ
ไม่ได้คิดอะไรอ่ะไม่ได้คิดอะไร
ไม่ถ้าเมื่อกี้เดินไปจีบน้องก็ตลกแล้ว
มาดามเชิญเลยครับมาดาม
ฮะ อะไรนะพี่เรียกเรียกเรียกให้กล้องได้ยิน
มาดามมาดามพลอยมาดามพลอย
แล้วเราฝั่งนู้นเรียกว่าอะไร
ท่านโอ๊ต
เราเรียกตัวเองว่าอะไร
อันนี้เป็นเด็กรับใช้ เป็นเด็กรับใช้หิวไหมครับท่าน
เดี๋ยวกูกำลังถามพวกอาจารย์ว่าอาจารย์อะไร มึงหิวใช่ไหมเนี่ยดูซิซีด มึงถามกูแต่มึงหิวใช่ป่ะ
ก็รอท่าน
ไอ้สัตว์แม่งถามหิวหิวไหมครับท่าน
รอท่านเริ่มจะได้ตามไง
เฮียเดี๋ยวกูช่วยเปิดให้ไอ้สัตว์จะได้ไม่ต้องเขินกัน เฮ้ยดีเจ สวัสดีครับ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 เขาตื่นมา
งานใหญ่ไม่ตื่นไม่ได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อย่าบัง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 กล้องอย่าบังกล้อง
อย่าบังกล้อง
เอาเริ่ม
ให้สัญญาณผมหน่อยครับ
ครับ พร้อมครับ
พี่หงยัง
พร้อมเลยครับ
เป็นล้อแมกนีเซียม แล้วก็สั่งเลยสีดำพี่เขาบอกว่าเป็นล้อแมกนีโต
ไม่สาวแวะ เฮียถ้าสมมติแบบสมมติจะบอกไม่ได้โตแล้วพี่ตก เสีย
บอกข้างหลังเป็นไทเทเนียม
อะไรนะ
เขาบอกว่าข้างหลังเป็นไทเทเนียม
แล้วข้างหน้า
ดาจิบดาจิบดาจิบ
ผมได้จิ้มแรปไปคุณไม่ฟังได้
นี่เป็นไงขำเลย
ตลกไหมคะ
นโยบายของเรา ครับสี่ปีนี้
เป้จันเป้อาจารย์อาจารย์มอบแบบ
ไม่โอ้โห
ขอให้นำพาซึ่งความเฮงๆนะครับ รถคันนี้นำมาซึ่งความเฮงและความรัก
โอเคโอเค ขับขี่ปลอดภัยโอ้โห เหมือนนักการเมืองเข้าไปทุกวันแล้ว Yeah.
พี่แอมมาพี่แอมไป rockstar rockstar
หมดแล้วเหรอความสุขอะ
จบแล้วจบแล้วตั้งแต่มึงเรียกกูเลยแหละ
ไวมาก
ความสุขกูหมดตั้งแต่มึงเรียกกูคุยงานนั่นแหละ
แป๊บเดียวอ่ะอ่ะไม่ถึงห้าทีจับเวลาจับเวลานะ
เอาไง เอาไง
หมดห้าทีผมเลิกเลย
ได้ ตอนนี้เป็นไทม์แลปนะ
ทำแหลมได้ หมดสิ้นคำถามครับเชิญพี่แอมต่อ
โอเคของหนูต่อนะคะ
ได้ครับ
เพราะมีคนทักมาถามโอ๊ยออกเมื่อไหร่
ขนลุกเลยครับแล้วซึ่งเป็นใครแม่แม่กู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะ เย้ แกล้งบ้าเลยอะ
เฮ้ย นึกว่าน้องหญิง
อะไรนะ
หรือว่าพี่
ปังคุง
จะเป็นอย่างนั้น
และเรามาลุ้นกันดีกว่าครับว่าสายนี้ ยินดีต้อนรับคุณเข้าสู่รายการโหนกระแสครับสวัสดีครับ รีบมาเลยครับเนี่ยอยู่ที่นานาอยู่ครับ
แต่พี่ไปได้แป๊บเดียวเลยนะ
ได้ได้แค่เจอห้าทีก็ชื่นใจแล้ว
เออเออเดี๋ยวพี่แวะเข้าไปเพราะเดี๋ยวพี่ต้องรีบไปเดี๋ยววันนี้ต้องไปคุยกับ
โอ้ ผมอย่าเพิ่งอย่าพูดอะไรจะเปิดโฟนอยู่เออโอเครีบมารีบมาโอเคเอา ขี้เมาใช่ปะ พี่ผัดกะเพราขี้เมาอ่ะ
เฮ้ย
ขี้เมา แล้วดีนะ ไอฟี่เพิ่ง insert เสร็จมึงคิดดู ในระหว่างนี้ที่เราคุยกันห้าสิบนาทีฟี่เพิ่ง insert เสร็จซึ่งคำถามคือจริงๆถ้าถึงขนาดเนี้ยมึงขับรถกูกลับไปเถอะ
เนี่ยแหละค่ะหนึ่งวัน ธรรมดา
นี่นี่คือหนึ่งวันธรรมดาที่เสียเงินไป
พูดแล้ว
ไม่ออกได้ปะ เซนเซอร์เซนเซอร์คือพูดราคาไปแต่ว่าตูนให้หน่อยตูนให้หน่อยเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ดู
ไม่ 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 ไม่เอา
ตูนยาวให้หน่อยขอ
พี่อะหลอกคนดู
โอ้ยินดีด้วยนะครับ
ชื่นชมเนี่ยนะ
เดินพาไปชมชมมอง
เอาไงพี่ สามห้าตอนนี้ปล่อยเลย
โอ้ยเดี๋ยวดีใจเย็น
เงยหน้ามาทีไปไหนกันหมดแล้วถึงเชียงรากแล้วเงยหน้ามาทีอ่ะ
หมดเวลาความสุขของเขาแล้วครับ
ไม่อยากคิดถึงตอน เอส ที เลย น่าจะสนุกกว่านี้อีกเยอะ
ต้องสนุกกว่านี้
กลับแล้วเหรอคะ
กลับแล้วฮะ
ก็คือไปนอนพักผ่อนแหละ
แต่คุยงานกับมึงนี่แหละ
<laughs> โคตรเท่เลยครับ
โคตร
เอาเขาไม่ลงแล้ว
เอาไม่ลงนะคนเดียวจะเอาลงคือแม่กูถ้าแม่กูรู้นี่แหละ
ยงรู้แล้วไปอีกจังหวัดหนึ่งไหมหรือว่าไปหาคุณย่าอีกไหมครั้งที่แล้วเราไปลาดลีชาวเน็ตเขายังรอดู vlog
คือกูจะถ้ากูเจอแม่กูต้องทำตัวสมาถะสุดๆแต่ถ้าขับคันนี้ไปนะ
อ๋อโอเค พี่ต้องขับรถเหมือนพี่อุ่นน่ะดิ
อุดหูไว้อุดหูไว้
อ๋อโอเคโอเค
ไม่เดี๋ยวฝุ่นมันเข้า
ใช่ใช่
โอเค
ซึ่งกูเคยเป็นพรีเซนเตอร์นะ
โอเค เอ้ยนี่นะคะนี่นะคะ
เอาจริงถ้าสมมติฟังเผินๆนะผ่านไปแบบฟังไวๆอ่ะ เสียงมันสำล้อเหมือนกันนะ มึงเคยนั่งสำล้อปะ เดี๋ยว
เออ
มันสำล้อปะ
ดูไว้นะคะความสุขของเขา
ช่างสั้นเหลือเกินครับ
โอเค โอเคไปเจอกันที่ออฟฟิศนะคะ
ไปเลย โอ้ยเหี้ยอ๋อมึงวางแผนไว้เหรอ มึงวางแผนไว้เหรอ ไอ้สัตว์เหี้ยมากเดี๋ยวเหี้ยมากไอ้สัตว์โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยหลังนั่ง
เชิญครับเชิญครับ
โอ้ย
เป็นไงบ้างพี่ สุดยอดเลยอ่ะเฮ้ยยังไงระวังโดนรถกูด้วยนะมึงอ่ะ
เออเป็นไงรถเท่ป่ะรถเท่ป่ะ เออ
ไม่ความคิดเลยนะหยงนั่งแอคเลย
เอ๊ะโคตรเท่เลยครับ เอ๊ะอ๋อ กำลังกัน
ฟังรถในหมู่พนักงาน
ปิดคลิปแบบแอคแอคหน่อยได้ไหมอ่ะ เพราะว่ารถมันเท่แล้วไง
ไม่ได้เราต้องอ่อนน้อมเพราะว่าเรามีวันนี้ได้เพราะว่าชาวเน็ตโคตรคูลที่น่ารัก
ติดเท่อะ อ๋อ โอเคโอเค
ฉะนั้นนี่คือถ้วยรางวัลแห่งความสุขอย่าคิดว่าผมรวยขนาดนั้นนะครับกว่าจะได้คันนี้มาผมก็เอาหลายคันไปขายเหมือนกัน อันนี้ฝากช่องทางนี้เลยว่ะช่องทางนี้นะครับโอ๊ตปราโมทย์นะครับฝากด้วยนะครับเก้าเก้าเจ็ดโทโบ ปี สองพัน วิ่ง สี่หมื่น กว่าโลนิดๆขายดาวอยู่ราคาน่ารักเบนซ์ จี หกสาม ครับชุดแต่งบาบัสของเก่าอยู่ครบขายดาวเหมือนกันราคาน่ารักฝากไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจมีอยู่สองคันตอนนี้ที่กำลังปล่อยอยู่เพื่อจะเอาเงินมาถมคันนี้นะครับ
ติดต่อที่ไหนล่ะคะเนี่ย
ติดต่อได้เลยครับที่โชว์รูม วี วัน ครับร้านกาแฟนานาอาลีครับไปแวะดูรถกันได้เดินเข้าไปถามเลยก็ได้คันไหนรถโอ๊ตปราโมทย์
อ่า
ไปจับจองกันได้ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับแล้วก็หวังว่าจะ enjoy กับ จี ดี สาม อาร์ เอส นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ แล้วก็ไม่ได้รวยนะครับขายอยู่สองคันนะครับฝากด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่ทำให้โอ๊ตปราโมทย์มีวันนี้ครับ
เหมือนเป็นเฟรมไปให้แบบเขียนตัวหนังสืออะ
ใช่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 
คำคมหน่อยไหม
คำคม
คำคมหน่อยไหม
บางครั้ง ชีวิตของคนเรามันไม่ได้สวยงามเสมอไปหรอกครับ
อืม
รถยนต์ หลายคนอาจจะมองว่าเป็นของฟุ่มเฟือย
อืม
แต่สำหรับผม มันคือรางวัลชีวิตครับ มันคือรางวัลแห่งความภาคเพียร คือรางวัลแห่งความอุตสาหะ แค่ออกสตาร์ท ผมก็ non-stop ก็ non-stop แล้วครับ